สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะมื้อนี้จินดาสิมาพาทำแคบหมูเนาะค่ะไว้กินเองเนาะค่ะแบบง่ายๆค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดหนังหมูเนาะค่ะใส่เกลือลงไปเนาะค่ะหนึ่งถุงเลยเนาะค่ะ ค่ะถ้ามีขนก็ขูดขนออกเนาะค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยเนาะค่ะ ค่ะมาซาวหนังหมูออกค่ะ ค่ะมาเตรียมต้มเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำลงไปหลายๆเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่หนังหมูลงไปค่ะ ค่ะตอนต้มถ้าหนังหมูฟูขึ้นก็ค่อยเติมน้ำเนาะค่ะ ให้น้ำท่วมหนังหมูเนาะค่ะ ค่ะมากดหนังหมูจักหน่อยเนาะค่ะถ้ากดบ่ลงก็ใส่กลับเอาเนาะค่ะ ตอนต้มก็สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะมาปิดฝาไว้เนาะค่ะต้มไปจนเปื่อยเลยเนาะค่ะ หนังหมูเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ก็มาตักใส่ถาดเนาะค่ะพักไว้ให้เย็นเนาะค่ะก่อนสิหั่นค่ะ ค่ะมาเตรียมหั่นเนาะค่ะเอาเส้นประมาณนี้เนาะค่ะบ่ต้องใหญ่หลายเนาะค่ะ เพราะตอนทอดสิฟูขึ้นหลายเนาะค่ะ ค่ะจินดาก็สิหั่นไปจนหมดเนาะค่ะ ค่ะหั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะเกลือนิดหน่อยเนาะค่ะบ่ต้องหลายเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มาคลุกให้เข้ากันค่ะ ก่อนจะนำไปตากเนาะค่ะ ยิ่งตากไว้หลายๆแดดแฮ่งดีเนาะค่ะ แฮ่งสิทำให้หนังหมูพองเนาะค่ะ ค่ะพอตากแห้งแล้วจินดาก็จะนำมาทอดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขหลายๆค่ะ